มันมีอะไรบ้างที่มันแตกสลายไปในชีวิตของท่าน บางคนหัวใจแตกสลายนะ บางคนหัวใจแตกสลาย คุณอาจจะเจอกับปัญหา คุณอาจจะเจอกับภาระ คุณอาจจะเจอกับวิกฤตมากมายที่ทำลายหัวใจของคุณ แต่ว่าวันนี้พระเจ้าอ่ะอยากจะเยียวยาหัวใจที่แตกสลายดวงนั้น มอบให้กับพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้พันแผลให้กับเรานะคะ แล้วก็ไม่เพียงแต่เรื่องของหัวใจเท่านั้น แต่ว่าอะไรวันนี้ในชีวิตของท่านที่มันแตกสลายไปแล้ว บางคนครอบครัวแตกสลาย มีการ แยกทาง มีการหย่าร้าง หรือว่ามีบรรยากาศฝ่ายวิญญาณที่ไม่ดีในครอบครัวเนี่ย พระเจ้าสามารถนำความแตกสลายให้กลับมาเป็นการเยียวยาได้นะคะ วันนี้อะไรที่มันสูญเสียไปในชีวิตของเราอะเราจะอธิษฐานให้พระเจ้าเข้ามาใกล้ๆ และพระเจ้าจะเข้ามาใกล้ๆเพื่ออะไร เพื่อให้พระเจ้าอะเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะรักษาหัวใจของเรา และพระเจ้าสามารถรักษาหัวใจของเราผ่านทางไหนคะ พระเจ้ารักษาหัวใจของเราผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ และพระเจ้ารักษาหัวใจของเราผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ความรักของพระเจ้า ความเมตตาของพระเจ้าจะเยียวยาทุกบาดแผลในชีวิตของเรา มีบาดแผลบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์ที่หมอรักษาไม่ได้ ยาแผนปัจจุบันรักษาเราไม่ได้ หรือคนทั่วไปรักษาเราไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถลงไปลึกในแผลนั้นได้ แต่แผล ของชีวิตของเราเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์อะสามารถลงลึกได้ทุกบาดแผลนะคะ พระเจ้าทรงเข้าใจเรา และพระเจ้าทรงผ่านทุกเหตุการณ์ที่เป็นความแย่ๆของมนุษย์ พระเจ้าถูกทอดทิ้ง พระเจ้าถูกทรยศ พระเจ้าถูกหักหลัง พระเจ้าถูกเฆี่ยนตี พระเจ้าถูกทำร้ายทำลายมามากมาย วันนี้คุณอาจจะบอกว่า ความแหลกสลายของคุณพระเจ้าไม่มีวันเข้าใจ คุณเข้าใจผิดนะคะ พระเจ้าเข้าใจคุณ มนุษย์อาจจะไม่เข้าใจคุณ ต่อให้เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณก็อาจจะไม่เข้าใจคุณนะ แต่พระเจ้าเข้าใจคุณ ดังนั้นในช่วงเวลานี้เอาหัวใจน้อยๆของเรา เอาบาดแผลของเรา หรือว่าเอาความแตกสลายของเราอะมาให้กับพระเจ้า แล้วก็อธิษฐานบอกกับพระเจ้าว่ายอมจำนนนะ ยกพื้นที่นี้ให้กับพระเจ้าเพื่อที่พระเจ้าจะเยียวยา เพื่อที่พระเจ้าจะรักษา และอธิษฐานขอการประพรมด้วยฤทธิ์พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกัน เพื่อที่บาดแผลของเราจะได้หายดีด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์ อธิษฐานด้วยกันนะคะ เอาทุกบาดแผลมาไว้กับพระเจ้าเลย พระเจ้าทรงรักษาได้ และพระเจ้าเต็มใจอย่างยิ่งที่จะรักษา ขอเพียงแค่คุณเปิดใจให้กับพระเจ้า เปิดใจให้กับพระเจ้า เอาบาดแผลนั้นให้กับพระเจ้า พระเจ้าจะเยียวยา พระเจ้าจะรักษา พระเจ้าจะพันบาดแผลนั้นให้กับคุณ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ